สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ที่เรามาดูกันเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นว้าว Devil เลยนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ Queen ถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือ เหรียญไพ่ใบสุดท้ายคือเป็น Five of Cups นะครับชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีประเด็นกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความรักไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับอาจจะส่งผลทำให้ชาวกันย์นั้นอาจจะดูมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจน้อยใจนะครับเป็นกังวลกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ใจเย็นๆก่อนนะครับอยากจะบอกว่าคุณเห็นไพ่อย่าเพิ่งตัดสินนะครับถึงแม้ปัญหาของคุณอาจจะยังมีถึงแม้ปัญหาของคุณกำลัง ยืดเยื้อเรื้อรังอยู่แต่มันย่อมมีทางจบได้เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวกันย์ลัคนากันย์และดาวอาทิตย์โคจรเล็งกับไม่ใช่โคจรกุมลัคนานะครับในช่วงแรก หลังจากนั้นดาวราหูเนี่ยเล็งมาที่ดาวอาทิตย์เกิดสุริยคราสในราศีกันย์ไม่แปลกที่มันจะเป็นปัญหาไม่แปลกที่มันจะเป็นประเด็นถ้าไม่เกิดสิอันนี้แปลกนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวราหูเล็งอาทิตย์นะครับดาวราหูเล็งดาวประจำตัวและทับในเรือนคู่โอ้โหมันเป็นซุปเปอร์พินทุบาทในช่วงนี้แต่มีข่าวดีตรงที่ว่าดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับออกจากราศีกันย์ในช่วงประมาณวันที่ถ้าจำไม่ผิดคือ17ตุลานะครับและดาวพุธคือดาวประจำตัวจะย้ายออกไปในช่วงประมาณ24ตุลานะครับอันนี้คือโดยประมาณที่ผมจำได้ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ชัวร์เนาะแต่น่าจะทรงประมาณนี้แหละก็คือเหตุการณ์จะค่อยๆคลี่คลายไปในช่วงหลังวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปในสิ่งที่คุณผิดหวังในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนในสิ่งที่คุณมีประเด็นเป็นปัญหาหรือมี something wrong บางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งที่จะต้องแบบ แตกเป็นแตกหักเป็นหักหรือว่าอย่าเพิ่งที่จะต้องแบบทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นนะครับให้เราค่อยๆแบบคิดตัดสินใจรอดูสถานการณ์อัศวินถือเหรียญต้องรอดูสถานการณ์ช้าๆนะครับแต่มันชัวร์กว่าเนาะราชินีถือถ้วยพยายามมองโลกในแง่ดีให้มากที่สุดก่อนเพราะอะไรเพราะตอนนี้ดวงเราไม่ดีถ้าเรามองอะไรที่มันเป็น negative จนเกินไป แน่นอนแหละว่ามันคงความรักมันคงอยู่ต่อไม่ได้แน่นอนนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องพยายามไตร่ตรองตรึกตรองคิดให้รอบคอบก่อนหลายคนอาจจะบอกว่าต้องคิดอะไรอีก ผมไม่รู้หรอกว่าตัวคุณเจออะไรมาบ้างแต่คนทุกคนย่อมต้องหาทางออกให้กับตัวเองถูกไหมครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราหรือไม่ดี มันต้องหาสิ่งที่ดีให้สำหรับตัวเองแน่นอนแต่มันจะออร์แกนิกหรือดีสำหรับคนอื่นไหมอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่ไพ่บอกว่าเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนกับเราก็จริงเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็จริงหรือคุณอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกในอดีตที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณแล้วตอนนี้เขาก็อาจจะดูเหมือนกับว่าทำอะไรดูแบบ ค่อนข้างที่จะคลุมเครืออย่างที่บอกอะดาวราหูเล็งอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความ ปัญหาในเรื่องของความรักที่อาจจะดูแบบ ไม่ชัดเจนถูกแล้วนะครับและราหูเล็งดาวพุธคือปากเสียงการทะเลาะกันนะครับหรืออะไรที่มันเป็นประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้ามันยังไม่ถึง24ตุลาคมนะครับถ้าเป็นไปได้หรือถ้าเรายังไม่ใช้อารมณ์มากจนเกินไปถ้าเราพยายามนิ่งรอดูสถานการณ์ได้เนี่ยนะครับหลังวันที่24อาจจะมีข่าวดีเดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มเติมกันก่อนนะครับว่าตกลงแล้วท้ายสรุปแล้วอ่ะชาวกันจะได้บทสรุปยังไงเขาจะคิดยังไงกับคุณเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันลัคนากันนะครับ เขาคิดยังไงเพิ่มเติมนะครับ The Moon 1เหรียญ ไพ่ไนท์ถือไม่ใช่เป็นไพ่ใบนี้คือคิงถือดาบเนาะแล้วก็เป็นไพ่9ไม้ไพ่ใบสุดท้าย Judgment อิทธิพลใต้สำรับ9ถ้วยเนาะโอเคครับเท่าที่ดูเขาก็วิตกกังวลเขาก็คิดมากนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันถึงแม้ปัญหาในความไม่ชัดเจนนะครับอาจจะเกิดที่เขาเป็นตัวหลักที่เขาอาจจะแสดงออกกับตัวเราเพราะชาวกันเนี่ยเป็นจุดตั้งรับนะครับเพราะเกิดสุริยคราสในราศีกันเนี่ยตัวเราเองเนี่ยถูกผลกระทบจาก ราหูที่อยู่ในเรือนคู่ในตรงกันข้ามมันทำให้เราอะนะครับเกิดความรักที่ ไม่ชัดเจนหรือความรักที่อาจจะดูมีประเด็นหรือมีปัญหาแต่บอกไว้ก่อนว่าคงไม่ทุกคนหรอกนะครับเพราะชาวกันลัคนากันบนโลกใบนี้มีเป็น10ล้านคนนะครับเป็นหลายร้อยล้านคนมันคงไม่เจอกันทุกคนแต่อยากจะบอกว่ามันอาจจะเกิดในลักษณะของความรู้สึกในเรื่องของภาวะ ความอินนะครับเป็นไพ่ The Moon ความอินในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างที่เราไม่รู้หรือบางอย่างที่เขาอาจจะแสดงออกแต่เราอะเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำอะมันเป็นสิ่งที่เราคิดอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปแบบเจาะจงนะครับหรืออย่าเพิ่งไปแบบวิตกหรือเศร้าเกินกว่าเหตุอย่าเพิ่งไปแบบ จดจ่ออยู่กับปัญหาตรงนั้นให้เราพยายามเอาตัวเองออกจากความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นแล้วพยายามฮีลลิ่งตัวเองไปก่อนรักตัวเองไปก่อนไพ่บอกว่าคุณต้องพยายามมองโลกในแง่ดีนิดนึงความชัดเจนนะครับ1เหรียญกับ ไพ่ The Judgment เนี่ยนะครับแปลว่าเวรกรรมนะครับสิ่งต่างๆอาจจะกำลัง เขาเรียกว่าไงเนี่ยกำลังเดินหน้าอยู่อะนะครับมันแปลว่ายังไงซะถ้าเกิดเขาทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณหรือเขา หลอกลวงหรือเขาไม่โอเคกับคุณน่ะหรือเขามี something blah blah นะครับเขาก็จะต้องได้รับผลกรรมของเขาเนาะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเขาอะทำดีในสิ่งที่ชดเชยในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรืออะไรแบบนี้พยายามจะปรับแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้มันก็จะได้ลักษณะของการที่คุณอาจจะมีรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับในหลังวันที่24ตุลาทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายแต่บอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้ 100% แน่นอนเพราะว่าต่อให้ดาวพุธและดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรออกจากเงาของดาวราหูแต่ยังไงราหูก็ยังทับอยู่ในเรือนคู่อยู่ดีทั้งปีดังนั้นชาวกันลัคนากันก็อย่าเพิ่ง คาดหวังว่ามันจะดีแบบ 100% มันเหมือนภูเขาอะทับอกเราอยู่2ลูก ลูกหนึ่งออกไปละมันก็ยังเหลืออีกลูกหนึ่งที่ยังมีราหูทับอยู่แต่อย่างน้อยเราก็สบายตัวขึ้นอย่างน้อยเราก็ไม่กดดันอย่างน้อยเราก็ไม่มีปัญหาอย่างน้อยเราก็แค่รู้สึกแบบ มันก็พอประทังไปได้พอประคับประคองไปได้อะไรประมาณนี้ก็อยากให้ชาวกันแล้วก็ลัคนากันต้องคิดมากๆในทางมุมบวกมากๆเลยนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชาวกันจะรู้สึกอ่อนแอหรือรู้สึกแบบอะไรก็ดูไม่ได้ดั่งใจไปหมดทุกอย่างเลยนะครับดาวภาวะอารมณ์ก็ตกในภพเรือนอลิด้วยมันทำให้ชาวกันรู้สึกแบบไขว้เขวมากๆอ่ะแล้วก็รู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกเหนื่อยยากลำบากจะทำอะไรแต่ละทีเนี่ยรู้สึกมันเหนื่อยหรือมันท้อจังเลยทำไมแบบอะไรก็ไม่เป็นใจอะไรก็ดูล่าช้าอะไรก็ดูแบบลำบากไปหมดทุกขั้นตอนนะชาวกันลัคนากันนี่คือแบบเป็นนักวางแผนนักคิดนักทำนักจัดการก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าปัญหามันกองอยู่ตรงหน้าบางทีเนี่ยนะอยากจะบอกว่าให้ชาวกันใช้สติในการดำเนินชีวิตโดยการที่ค่อยๆแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเรื่องนะครับปัญหามันกองอยู่ตรงหน้าแต่เราจัดการได้นะครับคนเราเนี่ยนะให้เราจัดระเบียบในเรื่องของความคิดของ mindset ของเราแล้วค่อยๆปล่อยวางแล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอนอะไรแก้ไขได้แก้ไขก่อนเลยมันยิ่งจะเป็นแบบ inspiration ทำให้เรากล้าที่จะแก้ในสิ่งที่มันยากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพราะบางทีเราไม่อยากไปแตะอะไรที่มันยากมากเลยเพราะเรารู้สึกว่าอันเล็กๆน้อยๆก็จุกจิกก็กวนใจอยู่แล้วนะครับปัญหาใหม่ก็เข้ามาอย่างเงี้ยบางทีชาวกันรู้สึกท้อใจจริงๆเป็นทุกราศีแหละแต่ชาวกันจะรับบทหนักในเรื่องของความรักหน่อยนิดนึงนะครับมีตุลกับ กันแล้วก็สิงห์3ราศีเนี้ยคือเป็นราศีติดกันเลยเป็นราศีที่รับบทหนักมากนะครับแล้วก็มีมีนด้วยนะครับที่รับบทหนักเพราะมีนก็มีราหูทับมี ดาวที่สร้างปัญหาในเรื่องของความกดดันเหมือนกันเนาะก็อาจจะทำให้ 3-4 ราศีเนี้ย อ่วมไปพอสมควรก็ค่อยๆจัดการแต่ไพ่บอกว่าทุกสิ่งอาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับจากไพ่ The Judgment คือการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปเขาอาจจะปล่อยตัวเองหรืออาจจะทำให้ตัวเองดูแบบ เขาเรียกอะไรอิสระมากขึ้นแล้วมันทำให้เขากับเราอะสามารถที่จะปลดปล่อยนะครับบางสิ่งบางอย่างให้เป็นอิสระต่อกันมากขึ้นคำว่าปลดปล่อยเป็นอิสระต่อกันไม่ได้แปลว่าเลิกกันแต่หมายความว่าปล่อยวางกับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้ไม่ไปโฟกัสทุกอย่างจะได้แก้แล้วก็ปรับ เข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นมีไพ่9ถ้วยเกิดขึ้นนะครับปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะได้รับการแก้ไขแต่มันก็ต้องมองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็ต้องพยายามที่จะต้องเข้าใจปรับและเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างให้ดีกว่านี้นะครับแล้วความมั่นคงหรือสถานการณ์เนี่ยคุณมีโอกาสที่ความรักจะดีขึ้นแน่นอนหลังจาก24 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับอย่างที่บอกว่าปลดล็อกไปได้1เปราะนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆสามารถไปต่อสามารถเคลียร์ได้ปรับได้หรือโอกาสของความสำเร็จน่าจะเข้ามาหาชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เพราะว่าดาวคู่เนี่ยยังโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ แปลว่าการ สามารถที่จะปรับเข้ากันได้ดีขึ้นถึงแม้จะมีดาวราหูทำพิษแต่ดาวคู่ยังเดินโคจรไปในทิศทางที่ดีมีอนาคตนะครับมีการวางแผนมีการวางอนาคตที่ดีอยู่นะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองการไกลเนี่ยจะทำให้อนาคตของคุณนั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมได้มากขึ้นชัดเจนขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ